สบู่นะครับไข่หอมนะครับดูคลิปนี้เนี่ยนะครับตั้งแต่กดดูคลิปนี้เลยนะแล้วก็ทำตามนะครับเอามือเข้าไปถูนะครับข้างๆไข่ของตัวเองเลยนะครับเดี๋ยวนี้นะครับและลองนะครับผมเอามาดมนะครับถ้ากลิ่นที่คุณได้นะครับณตอนนี้เนี่ยหอมอยู่แล้ว กดข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับไม่ต้องซื้อนะครับไม่ใช่ว่าแบบจะทำแบบตอนอาบน้ำเสร็จนะอันนี้ก็นะนิดนึงเนาะนะครับให้ลองทำหลังจากอาบน้ำได้สัก 4-5 ชั่วโมงดูนะครับถ้ายังหอมนะครับกดข้ามไปได้เลยแต่ถ้ากลิ่นที่คุณดมเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยมันแบบเฮียมากๆนะครับอารมณ์แบบบอกว่าแอดมึงให้กูทำเฮียอะไรเนี่ยแม่งเหม็นชิบหายเลยนั่นแหละนะครับคุณต้องกดหยุดมาดูคลิปนี้ถูกแล้วนะครับคือต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าอันเนี้ย ใช้จริงเท่านั้นนะครับคืออันไหนผมไม่ได้ใช้จริงเนี่ยถ้าลงไปครับเดี๋ยวคนจะมาตามด่าได้แบบเฮ้ยแม่งไม่เห็นเป็นแบบที่บอกเลยนี่หว่านะฮะตัวเองมันต้องรู้ตัวเองดีที่สุดแล้วนะว่าแบบคือมันใช้ได้ใช้ได้คือมันก็ควรเอามาบอกต่อถูกไหมนะครับยิ่งนะครับผมถ้าเกิดสมมติเป็นคนที่เล่นกีฬาเหงื่อออกเยอะหรือคนที่มีกลิ่นตัวอยู่แล้วเนี่ยนะครับคือบอกเลยว่ามันต้องใช้มันต้องลองนะครับเพราะคุณลองคิดดูนะว่าตัวคุณเองอะยังเหม็นนะครับยังรับไม่ได้คุณถึงดูมาถึงตอนนี้และคุณคิดว่าถ้าผู้หญิงนะครับลงไปกินไส้กรอกให้คุณอ่ะจะไม่เหม็น feel เดียวกับคุณหรอนะครับถูกไหมเพราะสบู่ทั่วไปปกติที่เราใช้กันนะครับมันไม่ได้ถูกออกแบบมานะครับหรือมันไม่ได้ถูกแบบใส่สารสกัดที่แบบจะยับยั้งแบคทีเรียที่มันทำให้มีกลิ่นเพื่อจุดตรงนั้นของผู้ชายอ่ะคือคุณอาบน้ำฟอกสบู่ก็จริงแต่แป๊บเดียวมันก็ปลิวหายไปแล้วอ่ะถูกไหมนะครับเนี่ยผมทดลองเลยนะครับเมื่อวานนี้เลยนะครับอย่างในคลิปเนี่ยนะครับผมล่าสุดก็คือผมอาบน้ำตอนช่วงประมาณเที่ยงๆเนอะแล้วก็ออกไปเดินตลาดจตุจักรนะครับแน่นอนว่าแม่งตลาดจตุจักรอ่ะเข้าใจป่ะคือเมืองไทยหิมะไม่ตกอ่ะแม่งร้อนอยู่แล้วนะครับไม่มีแอร์นะครับและขากลับก็ขึ้นรถมาสักช่วงประมาณ6โมงกว่านะครับผมขึ้นรถช่วง6 โมงนะครับแล้วก็เริ่มทำคลิปตอนประมาณ 6โมงกว่าแล้วกันนะครับก็
โอเคตอนนี้ 6:44 นะฮะวันนี้เรา อาบน้ำมาตั้งแต่
ประมาณ6 ชั่วโมงกว่าเกือบ7ชั่วโมงนะครับสาวก็เนี่ยก็ยังบอกว่า
ตอน เที่ยงนะฮะก็ประมาณ6 ชั่วโมงครึ่งเกือบ 7ชั่วโมง
โอเคไม่มีกลิ่นนะครับซึ่งลองคิดดูว่าจตุจักรครับ
นะฮะก็
วันแดดออกแต่ฝนไม่ตกอะนะครับมันต้องมีเหงื่ออยู่แล้วนะฮะแต่สาวก็ยังตั้งหน้าตั้งตากินไส้กรอกให้ได้นะครับตั้งแต่ทางด่วนดินแดงยังลงแบบยันลงทางด่วนอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับคือถ้ามันมีกลิ่นอ่ะมันก็คงไม่มีใคร
เรียกได้ว่านะฮะได้ยินเสียงอะไรไหม นะฮะดูบรรยากาศในรถ
happy ถูกว่าคือเขาเรียกว่าไงอ่ะเหมือนผู้ชายเราอ่ะถ้าเจอผู้หญิงแบบกลิ่นปลาเค็มอ่ะนึกออกไหมแล้วแบบกลิ่นปลาเค็มแม่งโชยออกมาตลอดระหว่างเวลาที่คุณกินนะครับถามหน่อยนะครับมีอารมณ์ทำนานๆไหมนะครับถ้าใครบอกว่า มีนะครับชอบมากนะครับมานี่เดี๋ยวกูพาไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปกินปลาเค็มนะครับแล้วมึงกินไปเลยนะครับชั่วโมงหนึ่งเนี่ยกูจะนั่งดูมึงกินเนี่ยแหละนะครับถ้าเกิดสำหรับใครที่บอกว่าชอบนะส่วนใครที่นะครับคิดได้และตระหนักได้ว่าโอเคเรื่องกินเนี่ยมันสำคัญนะครับก็ลองใช้ตัวนี้เลยนะครับที่ผมบอกนะครับ Wince นะครับถ้าเกิดใครตระหนักได้นะครับผมลองใช้ตัวนี้เลยนะครับใช้ฟอกแค่เฉพาะตรงนั้นนะครับนี่ผมก็ลองมาแล้วนะครับผมอาบน้ำเนี่ยวันหนึ่ง2รอบบางทีก็3เนอะหลังจากแบบเสร็จกิจอะไรงี้ก็อาบก็ฟอกไปอีกทีหนึ่งเพื่ออาจจะแบบมีรอบต่อไปที่อาจจะได้ใช้มันก็จะยังหอมอยู่นะครับก็ขวดหนึ่งนะครับก็ใช้ได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วกันเนอะก็คุ้มๆอะนะครับก็ตกก็ขวดหนึ่งมัน390นะครับก็พอๆกับครีมอาบน้ำเกรดที่แบบว่ามันดีๆหน่อยถามว่าอันนี้มันดีไหมคือมันใส่สารสกัดที่ว่าแบบ เขาเรียกว่าเคลมมาว่าเป็นหนึ่งเดียวของในไทยแล้วกันณตอนนี้นะที่ทำให้ไม่มีกลิ่นตรงนั้นเนี่ยนานๆหลายๆชั่วโมงได้นะครับโอเคใครสนใจนะครับตรงนี้ก็ DM มาสอบถามได้นะครับหรือทักเข้ามาใน Official Account ก็ได้นะครับผมนะฮะก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ส่วนใครจะคุยเรื่องอะไรในกลุ่มนะครับก็ OpenChat ยังมีเหมือนเดิมหรือปรึกษาเรื่องอื่นๆนะครับใน Official Account ก็มีเหมือนเดิมนะครับแต่อันเนี้ยจริงๆนะ อยากให้ลองใช้กันดูนะครับตอนแรกผมก็เป็นคนไม่ใช้แต่พอใช้แล้วคือเหมือนว่ามันเรียกว่าเพิ่มความมั่นใจในตัวเองอะขึ้นนะครับคือแบบกดแค่ทีเดียวแล้วถูไปสัก10-20 วิมันไม่ได้ทำให้ชีวิตมันยากลำบากขึ้นหรอกแต่คุณจะมั่นใจมากเวลาคุณแบบไปเจอผู้หญิงไปออกรอบอะไรเงี้ยนะครับแนะนำนะครับฝากไว้ด้วย